เอาละครับ ช่วงนี้บิวจะพาไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวเมืองนอกครับ
อืม เมืองนอกเหรอคะ
ใช่ฮะ แต่ว่าไปไม่ไกลครับ
ค่ะที่ไหนคะ
ไม่ต้องนั่งเครื่องบินด้วยครับ
ที่แล้วมันจะเป็นเมืองนอกได้ยังไงอ่ะ
ไปที่จังหวัดระยองครับมีบรรยากาศนอกเมืองเหรอเมืองนอกดีเพราะว่าบรรยากาศเขาเป็นแบบเมืองนอกนะฮะ
นั่นนอกเมือง เออ เหรอคะที่ระยองเนี่ยนะ
ใช่ฮะ พี่เดี่ยวสามารถคุ้มทรงธรรมนะครับ จะพาเราไปเที่ยวที่สตอเบอรี่ทาวน์นะครับ ไปลุยจังหวัดระยองกันอ่ะไปชมกันครับ
เดี่ยวลุยข่าววันนี้นะครับอยู่ที่สตอเบอรี่ทาวน์นะครับที่นี่เขาได้มีการจัดสถานที่ท่องเที่ยวเป็นสไตล์ฮอลแลนด์วินเทจมาไว้ที่นี่นะครับ สตอเบอรี่ทาวน์นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่ภายในพื้นที่ของบุ๊กไซต์วัลเล่รีสอร์ทมีพื้นที่ทั้งหมด 500 ไร่ ส่วนพื้นที่ของเมืองสตอเบอรี่ทาวน์มีทั้งหมด 70 ไร่ ใช้เงินลงทุนกว่า 20 ล้านบาท เพื่อเนรมิตให้เป็นเมืองของประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งชื่อของสตอเบอรี่ทาวน์ถูกตั้งขึ้นเพื่อสื่อถึงความหวานและสดใสของเมืองแห่งนี้ และได้รับการออกแบบให้มีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นในแบบตะวันตกที่มีสีสันสดใส เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาชม จะได้เก็บภาพความทรงจำพร้อมถ่ายรูปไปกับสวนดอกไม้ ที่มีการจัดอย่างสวยงามให้เข้ากับบรรยากาศครับ
เราเป็นรีสอร์ทที่มีทัศนียภาพเนี่ยคล้ายเมืองฝรั่งนะครับ แล้วก็เราอยากจะทำรีสอร์ทบุ๊กไซด์ไวเล่ของเราเนี่ยให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับ เราก็เลยคิดว่าเราจะจำลองเมืองฝรั่งนะครับ คือ Holland Village ของเราเนี่ยให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็โดยกำหนดคอนเซปต์ว่าเป็นชื่อสตรอเบอรี่ทาวน์นะครับ เพื่อแสดงถึงความหวานของสตรอเบอรี่นะครับ ความสดใสสีแดงนะครับในสตรอเบอรี่ทาวน์เราก็มี Holland Village นะครับเหมือนด้านหลังของเรานะครับ มีป่าอเมซอน Trail นะครับ มีฟาร์มแกะนะครับ เราเรียก Uncle Sam Farm นะครับ รวมถึงร้านอาหารนะครับ ร้านสเต็กเรามีพร้อมบริการนะครับ ก็อยากให้ นักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งในภาคตะวันออกหรือว่าคนกรุงเทพนะครับ มาเพื่อที่จะ ท่องเที่ยวใช้เวลาช่วงวันหยุดนะครับกับครอบครัวหรือว่าคู่รักนะครับ แล้วก็สามารถอยู่ที่นี่ได้อย่างเต็มวันนะครับ
สำหรับไฮไลท์อันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ คือสตรอเบอรี่สีแดงขนาดใหญ่ยักษ์ที่ตั้งโดดเด่นอยู่ที่ริมน้ำรอคอยให้นักท่องเที่ยวมาร่วมถ่ายภาพน่ารักน่ารักกันครับ
พี่ขอได้ไหม
ภายในสตรอเบอรี่ทาวน์นะครับยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย อาทิเอเวนเจอร์แลนด์ที่รอให้มาท้าทาย ปีนป่ายไต่โหน อีกทั้งยังมีร้านอาหารที่น่าลิ้มลอง งั้นถึงเวลาเดี่ยวลุยคุยข่าวจะเข้าไปขอลองชิมรสชาติว่าจะอร่อยแค่ไหนครับ
แล้วอันข้างหน้านี่ที่เราเห็นเนี่ยสวยๆเนี่ยพี่
อันนี้คือน้ำสตรอเบอรี่ครับ คือมาเที่ยวสตรอเบอรี่ทาวน์ก็ต้องมีน้ำสตรอเบอรี่ปั่นใช่ครับ
โอ้ย อันนี้เลย
อันนี้
ที่แบบว่าโชว์มากินเราต้องมากินเรา
ถ้าต้องมาต้องกินครับ
ขอลองก่อนนะพี่นะ
เอาเลยครับยินดี
อือหือ ต้องมาลองครับ พูดไม่ได้ว่าอร่อยนะแต่ว่าต้องมาลองนั้นเดี๋ยวผมขอลองสเต็กที่บอกว่ามาจากออสเตรเลียหน่อยพี่ไม่ได้มาจากฮอลแลนด์นะครับพี่
ไม่ใช่มาจากฮอลแลนด์ครับมาจากออสเตรเลียครับ
อ๋อก็ที่นี่มันฮอลแลนด์ก็นึกว่าเป็นอ๋อเป็นออสเตรเลียนะ
ได้เดี๋ยวผมลองหาให้ ครับผม
เดี๋ยวเอาฮอลแลนด์มาด้วยนะพี่ อ๋อใช่โอเค
<laughs>
แล้ววันนี้ครับเดี่ยวลุยข่าวก็พามาเที่ยวที่สตอเบอรี่ทาวน์นะครับพาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันอย่างเต็มอิ่มแล้วนะฮะถ้าใครจะมาครับที่นี่มีทั้งของกินอร่อย และมีสถานที่ที่สวยงาม ใครอยากจะเห็นลูกสตรอเบอรี่ยักษ์นี้นะต้องมาได้ครับที่จังหวัดระยองวันนี้ต้องขอลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ
อืม
อย่าลืมต้องไปถ่ายรูปกับสตรอเบอรี่ยักษ์นะครับเป็นสัญลักษณ์ของสตรอเบอรี่ทาวน์ที่นี่นั่นเองนะฮะ
ค่ะ จังหวัดระยองใกล้ๆเนาะ
อ่ะใช่ครับช่วงหน้านะครับจะพาไป
ค่ะ